จะพี่น้องเว้ยได้ครึ่งทางเลย เต็มทางเลยเด้อมันนี่
หย่อนปุ๊บตีปั๊บ
ย้อนลงไปปุ๊บกินปั๊บโดนเนี่ยเอ้ยมันขนาดเลยพี่น้องจ๋า
โอ้ยได้อีกแล้วอ่ะ
โอ้ได้อีกแล้วพี่เป็นได้อีกแล้ว โอ้ย
ทางนี้ก็ได้
มันพลาซาป่าตัวนี้มันอยู่เนี่ย ดงปลาโทษชัดๆไม่เคยมีโมเมนต์หย่อนลงไปแบบ
น่าจะเป็นมักกะเลียวป่ะ มักกะเลียวอีหลีนี่วิ่งเป็น
ปลาใหญ่
เออมักเร็ว
พวงนี่ มันบ่
คือบ่เคยได้แบบปลาใหญ่คือ
มักกะเลียวก็โทษตัวนี้ปลาไส้บ่
โอ้สตูน
ได้อีกแล้ว
ปลาอะไรปลาโทส
โทษก็ใส่
โทส โทสกับมักเร็วตัวบักใหญ่พี่
นี่ทางนี้ก็ได้เลยเฮ้ยพ่อใหญ่เราก็ได้นะค่ะ
เมียได้ผัวได้เมียได้ผัวได้
ใหญ่ก็ได้เลยค่ะ
อ้าว นี่ละมนเธอ้ทำอะไร
เฮ ย ฉันเพิ่งหย่อนเบ็ดจ้ะ เพิ่งหย่อนเบ็ด ตัวหนูพูด โอ้ยหย่อนเบ็ดลงไปมันก็กินปั๊บแล้วแหละนี่เห็นไหมเนี่ย หย่อนปุ๊บกินปั๊บคือกันละค่ะนิรมนก็คิดว่ามาเคลนนั่นแหละ
อุ้
โอ้ยสองตัวสามตัว
ย
พี่น้องพี่น้องเบิ่งกู เบิ่งกูพี่น้องเราได้สองตัวสามตัวพ่อใหญ่
กี่ตัวทูสตูล
อ๋อ
ไม่ใหญ่
ใหญ่สั้นๆ
สมชาย
สำหรับฉันใหญ่
โอ้ย
ใหญ่
อันนี้
มันตัวน้อย
มิสเตอร์แอน อันนี้ของนิรมนค่ะนิรมน
ตัวน้อย ของหนูเองค่ะอุ้ยอุ้ยมันติดอะไรโอ้ไม่ได้ติดอะไรโอ้ ทำหนูนี่มันใหญ่แล้วทำนี่ค่ะ โอ้มันจะมีกล่องใส่ปลาเมื่อปลาเท้ากัน
หั่นเป็นตอนทอดเราใส่ถุงแช่แข็งมาน้องถึงจะไปหมด ถ้าเอาไปเป็นตัวบ่ได้ดอก
เออ โอ้พี่น้องเอ้ยผู้ใดสิซื้อปลาก็มาเด้อมาเด้อ20 บาท20 บาท เฮ้ย3 ตัว 100 3 ตัว 100
ได้อีกแล้ว
<laughs> โอ้ยมันเด็ดแต่สิออกให้เฮาเลยมันก็กินคักกินแน่แต่ละ นี่จ้ะพี่น้องถ้าตรงใดมีปลาหลายๆมันจะขึ้นตรงนี้ในหน้าจอเรือจ้ะ หน้าจอ GPS บอกห้อง GPS ของเรือเนาะ นี่จ้ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนี่ นี่จ้ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยปลามันจะเยอะเดี๋ยวนี้ละมุนจะไปย่อนเบ็ดกันเด้อพี่น้องเด้อขอตัวกันเด้อ พี่น้องในหน้าจอเต็มเลยพี่น้องโอ้ยเต็มเลยจ้ะเต็มเลย
เบ็ดฟรีเลย
โอ้ยให้ปลาอีกตัวมัน ห้าปล่อยดีกว่าสงสารมัน
มารุ่นเด้อนี่จะใหญ่หรือน้อยนัก
ตัวไหนก็ได้ปลาถ้ามันตะปลาตัวน้อยจะมันขึ้นกับ
โอ้ยโอ้ย มียาต้มยำ
นี่เยอะตรงนี้
ฝรั่งบอกมียาต้มยำฟรี
ตัวน้อย
เบ็ดฟรีเลยอ่ะอันนี้จะตัวใหญ่หรือตัวน้อยเด้อสูงเลย
ส่งให้บอกเด้อเผื่อมองไม่ออก ครั้งแรกในชีวิต
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
มาลุ้นนะตัวนี้
<laughs> สาวโคราช สาวโคราช What have it?
เออ มันขวางลำสีเอง ตัวใหญ่หรือตัวน้อยเอ้าตัวใหญ่เนี่ยสม
ตัวใหญ่
โอ
โอ้ตัว้ใหญ่เลย
ยตัวบักใหญ่เลยอ่ะ
เอานะ
อันนั้นน่ะ อันสับน่ะ อันสับ อันสับโอ้ตัวบักใหญ่แอบเลยสองตัว
แมวซับก่อน
นู่นนู่นอีกตัวหนึ่งอ่ะใช่ไหม
ไม่ใช่
ตัวบักเอฟตัวบักเอฟ ตายตาย ปวดเทือก
ตัวใหญ่นะ
อ๋อเร็ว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 
อู้ พี่น้อง
โอ้ ยบาง
โอ้ตัว
แต่เลี้ยง
ในมือ
บักใหญ่
สตูน
ตูนฟิส
โอ๊ต
ว้าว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  โอ้พี่น้องเราได้ตัวบักใหญ่
โอ้ ย สาวโคราช
เราได้ตัวน้อยเนี่ยเราได้ตัวน้อยเนี่ย
ยกขึ้นดูดิ
หูดีมันบรุษ
ตัวน้อย
ยกขึ้นดิ
ว้าวสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยคุณนะ
เย้
ตูนฟิต
ป้าเลยตัวใหญ่ขนาดเลย มาทั้งผัวทั้งเมียได้แต่ตัวใหญ่ๆเด้เนี่ยถ้าได้ตัวน้อยๆ
ดีนะมันบรุษนี่
ได้อยู่มันปลากินอยู่แต่ว่าตัวน้อยเนี่ย คือผมมีโมเมนต์ใหญ่ๆตรง <laughs> เดี๋ยวน้ำเข้าตาเลยตรง น้ำเข้าตาเลย
เอา
โซออนเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งนี่เห็นบ่นี่พี่พินเราได้เลยพี่เพชรเราได้ตัวบักใหญ่นี่เห็นบ่นี่ป้าหนูอยากมีโมเมนต์แบบนี้เด้
ตัวใหญ่
โซออนโซออนตัวบักใหญ่ควงลำเรือเลยบ่เด้เมื่อกี้นี่
อืม
เออเบิ่งไปของนี่ละมนได้บ่ได้เท่าหน้าแข้งนี่พี่น้องอยากได้โอ้ยลุด
เอามาโซกัน
ลุดลุดลุดโอ้ยมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอานั้นไม่นั่นนั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วมัน
ตู
น้อง
นทด
ตัวบักใหญ่แหม เฮ้ยถ่ายภาพนิ่งพี่มานะ
ไปดู
น้องนี่ละมนได้ปลาขอให้เป็นตัวใหญ่เด้อคือให้เพิ่นเด้อสาธุสาธุสาธุ
วินฮาฟิสเกเน โอเค ไอ้ตัวโคใจเย็น
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่พี่น้องปลาใหญ่
มันตกมันก็ได้อยู่นี่ละ
เออได้แล้ว
ไอ้วัวใหญ่เก็บไปตรง
จักหน่อยนึงก็ได้ตัวใหญ่พี่น้อง ยังบ่ขึ้นมา โอ้ยปวดแขนปวดกล้ามย้อนเด้อเนี่ยโอ้
เบิ่งหมุนเบ็ดเป็นแต่มีแห้งมีแห้ง
ออกกำลังเกะ
โอ้เฮาบ่ถนัดข้างนี่เฮ้ยเฮาบ่ถนัดบุญเป็ดค่ะเนี่ย
หมุนเบ็ด
ไปเมื่อกล้ามขึ้นไข่แตกย้อนอยู่เด้อ อันมันทั้งมันอันนั้นนะขึ้นนะ อุ้ยไปไหนละโอ้ปลา โอ้ปลาอะไร ปลาทู
ตัวมากใหญ่
เอาค่ะใหญ่สำหรับนีละมนนะคะ สำหรับสาวสกลกับพี่ปินกับโอ๊ตก็บอกว่าตัวเล็ก
โอ้
เอาเองฟิตเอามาเลยฝนพันนะมึงมันนี่
ค่ะ โอ้
เอามาเลยอีเงินทดแบ่งมันหูลิ้นแต่หูทาด
เดี๋ยวนะ
โอ้
อุ้ยใหญ่นะเนี่ยใหญ่นะเนี่ย
ย
แถวหนูมันไม่มีกินเจ๊เนี่ยถ้านี้ใหญ่ถือว่าใหญ่แหละแถวซอดาน่ะ ถ้าสาวด้านี่ใหญ่แล้วนะคะแต่ที่นี่เขาบอกว่าตัวเล็กเขาให้นีละมนโยนลงทะเลค่ะนีละมนบอกไม่ยอมค่ะตัวเท่านี้มันใหญ่ที่สุดสำหรับหนูแล้วค่ะ อันนี้เอาเดี๋ยวล้างอะไรมา
นกมันมารอกินแล้ว ดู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 แก เท ขี้ปลาลงมันก็จะมาแล้วเนี่ย
เก็บอันนี้มาล้างป่ะ มีดไปอยู่เด้อ
เออ
แป๊บนึง ล้างปลาก่อน
เห็นไหมเขาเพิ่งจะออกเรือกัน
เราต้องมาตอนเย็น
ต้องออกเรือ หัวเธอเนี่ย แล้วแต่ เงาเงา
โอเคจ้ะพี่น้องจ๋านิรมนก็ขอปิดคลิป EP 2ตกปลาที่ มันชื่ออะไรนะ
Averøy เมือง Averøy
เมือง Averøy ที่คริสเตียนซุนนะคะพี่น้องจ๋า
เมือง Averøy ยังคิดเตียนสูง
<laughs> ไม่มันอยู่ในเขตเดียวกันอยู่ นี่ค่ะปลาของ EP ที่2นะคะรอบแรกให้พ่อใหญ่ไปแล้วค่ะ นี่คือ EP 2ค่ะพี่น้องจ๋า
เต็มถังเลย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นีรมนโบสรุ Channel กับสาวสกล ระเบอ by นอร์เวย์แล้วก็พี่เพนแล้วก็แฟนพี่เพนด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye อู้สะใจมากกว่านี้ Tusen tusen takk พี่แพนขอบคุณ น้องมาหาปลาด้วยเด้อดิเด้อ ปลาที่คอยแล้ว
เดี๋ยวเราจะพึ่งไปตักไปทราบดีๆก็ไปตักเอาเด้อ โอเค เดี๋ยวจะพึ่ง เดี๋ยว